สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาชวนคุยและสรุปเนื้อหาของการ์ตูนฟุตบอลที่แสนสนุกบลูล็อคตั้งแต่ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับที่จริงสำหรับการ์ตูนเรื่องบลูล็อคนี้ผมเนี่ยก็อยากจะทำคลิปมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเพราะว่าถ้าอยู่ๆมาทำคลิปชวนคุยจากตอนล่าสุดเลยนะครับก็กลัวว่าเพื่อนๆจะงงกันแต่คิดไปคิดมาแล้วก็คิดได้ว่าก็คงพอมีเพื่อนๆที่ตามอ่านอยู่บ้างเหมือนกันงั้นก็มาชวนคุยจากตอนล่าสุดกันเลยดีกว่าส่วนเนื้อเรื่องตอนเก่าๆก็สามารถไปหาอ่านได้นะครับฉบับลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะออกมาประมาณสิบเก้าเล่มแล้วซึ่งจากเล่มล่าสุดของวิบูลย์กิจก็ห่างจากตอนปัจจุบันในคลิปนี้ไม่กี่ตอนเท่านั้นเองและก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพราะยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตเล่าเรื่องย่อคร่าวๆของโปรเจกต์บลูล็อคเฟสสองหลังจากการแข่งขันกับทีมชาติญี่ปุ่นหน่อยนะครับโปรเจกต์บลูล็อคเฟสสองการคัดเลือกรอบสองนะครับจะเป็นการจำลองสภาวะแวดล้อมของห้าลีกใหญ่จากประเทศยุโรปได้แก่อังกฤษสเปนอิตาลีฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันโดยแต่ละลีกนะครับก็จะมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกนั้นๆมาร่วมด้วยเหล่านักเตะจากบลูล็อคก็จะต้องร่วมฝึกฝนกับทีมนั้นๆโดยจะมีเยาวชนชุด ยู ยี่สิบ ของทีมนั้นๆมาเข้าร่วมฝึกซ้อมด้วยและใช้เกณฑ์ความแข็งแกร่งระดับโลกเป็นตัวตัดสินในรอบนี้ก็จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นนั่นก็คือในแต่ละทีมชั้นนำของห้าลีกใหญ่ที่เข้ามาจะมีนักเตะที่เป็นระดับโลกมาเป็นมาสเตอร์ให้กับทีมและทั้งหมดก็จะต้องถูกฝึกฝนตามระบบของนักเตะระดับโลกคนนั้นเพื่อทำการคัดเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงที่เป็นส่วนผสมระหว่างผู้เล่นจากโปรเจกต์บลูล็อคผสมกับผู้เล่นชุด ยู ยี่สิบ ของทีมชั้นนำนั้นๆมาทำการแข่งขันแบบลีกพบกันหมดของทีมชั้นนำทั้งห้าทีมชั้นนำและซูเปอร์สตาร์ของแต่ละทีมมีดังนี้จากอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสเตอร์ก็คือคริสปินฉายาฮีโร่ผู้สมบูรณ์แบบจากสเปนบาชามาสเตอร์ก็คือลาวินโยฉายานักเต้นระบำจากฝรั่งเศส พี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เจน มาสเตอร์ก็คือโลกิฉายาเทพลมกดจากอิตาลีอูเบอร์มาสเตอร์ก็คือมาร์คสนิฟเฟอร์ฉายาผู้นำพาสู่มงกุฎจากเยอรมันบัสตาร์ดมิวนิกมาสเตอร์ก็คือโนเอล โนอาร์ผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งเนื้อเรื่องในช่วงนี้ก็เป็นแมตช์การแข่งขันระหว่างบัสตาร์ดมิวนิกจากเยอรมันปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษสกอร์ก็กำลังเสมออยู่ที่สองประตูต่อสองซึ่งตามกฎกติกาพิเศษของการแข่งขันรอบนี้ทีมไหนที่สามารถทำประตูได้ถึงสามประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปได้เลยและคนที่เป็นมาสเตอร์ของทีมสามารถลงทำการแข่งขันได้ทีมละสามนาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการชัยชนะได้ใช้สิทธิ์ส่งนักเตะผู้เล่นผู้เป็นมาสเตอร์ของทีมลงไป คริสปินฉายาฮีโร่ผู้สมบูรณ์แบบลงสนาม การที่มีผู้เล่นระดับโลกลงไปแบบนี้ ทางบัสตาร์ดมิวนิกก็ยอมไม่ได้เช่นกันทำการส่งโนเอล โนอาร์นักเตะเบอร์หนึ่งของโลกลงสนามด้วย การแข่งขันของคู่นี้จะเป็นอย่างไรต่อ ก็มาติดตามกันได้เลยครับ เปิดตอนมาบัสตาร์ดมิวนิกที่เพิ่งเสียประตูไปเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอลก่อน บอลถูกส่งไปที่ไกเซอร์ นักเตะอนาคตไกล ผู้เล่น World Best Eleven รุ่นใหม่ ไกเซอร์ทำการชิงบอลกับเนส ผู้เล่นที่มาจากบัสตาร์ดมิวนิกเหมือนกัน เมื่อบอลถูกส่งกลับมาที่ไกเซอร์ ผู้เล่นที่ขวางอยู่ตรงหน้าไกเซอร์ก็คือคริสปิน มาสเตอร์ของทีมแมนชายซิตี้นั่นเอง คริสที่ได้ยินข่าวลือของไกเซอร์ ว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถสูงและอนาคตไกล ก็เริ่มทำการพูดท้าทายให้ไกเซอร์เข้ามาต่อสู้กับเขา นี่นี่นายเป็นพวก World Best Eleven รุ่นใหม่ใช่ไหม ลองแสดงให้ฉันดูหน่อยสิว่าฝีมือนายจะขนาดไหนน่ะ คริสพูดท้าทายไป แต่ไกเซอร์ที่ได้ยินก็ไม่หลงกลทำการส่งบอลกลับไปที่เนสอีกครั้ง คริสที่เห็นว่าไกเซอร์ขี้ขลาดไม่ยอมดวลกับเขา ก็พูดเยาะเย้ยกลับไป ว่าอะไรกันน่าผิดหวังชะมัดเลยนายเนี่ย ที่ทำท่าทางหยิ่งยโสแบบนั้น เก่งแต่กับพวกอ่อนๆอย่างนั้นน่ะเหรอ นายนี่มันขี้ขลาดชะมัดเลยเจ้าหนู ไกเซอร์พอโดนพูดท้าทายแบบนี้ ก็ยัวขึ้นมา บอกให้เนสทำการส่งบอลกลับมาให้เขา เดี๋ยวฉันจะจัดการไอ้แก่งี่เง่านี่เอง ไกเซอร์ทำการเลี้ยงบอลตรงๆเข้าหาคริส และทำการหลอกล่อ การเลี้ยงบอลของไกเซอร์ มีทั้งความรวดเร็วและความแข็งแรงมากๆ จนอิซิงิที่ดูอยู่ก็ยังอดชื่นชมไม่ได้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะครับ อิซางิจะไม่ชอบหน้าไกเซอร์แบบสุดๆ เพราะว่าเป็นคู่แข่งในการทำประตูกันก็ตาม แต่การเลี้ยงบอลที่น่าทึ่งของไกเซอร์ก็ถูกคริสหยุดได้อย่างง่ายดาย การดวลกันของทั้งสองเป็นไปด้วยความเข้มข้นเป็นอย่างมาก ผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณรอบๆ ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งกับการดวลนี้ได้เลย ราวกับว่าพื้นที่ในบริเวณนั้นเป็นของเขาทั้งสองคน ไกเซอร์ที่เห็นท่าว่าคงจะไม่สามารถผ่านคริสไปได้ง่ายๆแล้ว ก็เริ่มตัดสินใจที่จะทำการชิงบอลกับเนส คริสที่เห็นไกเซอร์ทำท่าจะส่งบอลก็พูดท้าทายขึ้นมาอีก เฮ้เฮ้เป็นอะไรไปน่ะ ลองผ่านฉันให้ได้ดูสิ อย่าบอกนะว่านายไม่สามารถผ่านฉันได้ด้วยตัวคนเดียวแบบนี้นะ มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ World Best Eleven รุ่นใหม่ น่าผิดหวังชะมัดเลย ไกเซอร์เลือดขึ้นหน้าขึ้นมาในทันที ตัดสินใจพุ่งเข้าดวลเพื่อที่จะผ่านคริสไปให้ได้ ไกเซอร์ใช้เทคนิค double touch แบบเดียวกับฮิโตชิซาเอะด้วยการแตะบอลด้วยเท้าขวาและต่อด้วยเท้าซ้ายอย่างรวดเร็ว บอลลอดหว่างขาคริสไปอย่างง่ายดาย แต่คริสก็สามารถหยุดได้อย่างง่ายดายด้วยเช่นกัน ด้วยการพลิกกลับตัวพร้อมๆกับใช้ไหล่กระแทกไกเซอร์กลับไป ด้วยพลังกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งระดับโลกทำให้ไกเซอร์เสียหลักในทันที นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับ ถึงความแตกต่างของระดับชั้น ระหว่างทั้งสองคนนี้ คริสที่ชนะการดวลง่ายๆก็พูดเยาะเย้ยไปว่าโดนกระแทกไปอย่างนี้อย่างกับพวกแมลงวันเลยนะนายเนี่ยบอลที่กระเด็นออกมาเป็นโนอาที่อ่านจังหวะออกพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะแย่งบอลคริสที่เห็นโนอาพุ่งเข้ามาก็เริ่มมีสีหน้าตื่นเต้นดีใจที่จะได้ดวลกันคริสที่พุ่งเข้าหาบอลโดยไม่ได้สนใจไกเซอร์ที่กำลังเบียดกันกับเขาอยู่เลยแม้แต่น้อยแสดงให้เห็นได้เลยนะครับถึงความแข็งแกร่งของคริสเป็นอย่างมากจังหวะนั้นอิซางิก็สามารถอ่านออกเช่นกันนั่นเป็นเพราะว่าในตอนนี้อิซางิกำลังใช้โหมด Meta Vision อยู่ซึ่งเป็นความสามารถที่ถูกพัฒนาต่อยอดจนสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของผู้คนทั้งสนามได้เป็นแบบภาพสามมิติในหัวทำให้อิซางิสามารถอ่านเกมได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นแต่ด้วยข้อจำกัดทางร่างกายของอิซางิทำให้ถึงแม้ว่าจะอ่านเกมออกแต่ลูกนี้ก็คงไปไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าตรงหน้าก็คือผู้เล่นระดับโลกสองคนที่กำลังพุ่งเข้าใส่บอลกันอยู่กลับกลายเป็นว่าคนที่มาถึงบอลก่อนไม่ใช่ใครแต่เป็นเลโอที่พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้สกัดบอลจนลอยออกไปอิซางิที่เห็นก็รู้สึกประหลาดใจมากที่เลโอกลับมีปฏิกิริยาไวกว่าผู้เล่นระดับโลกทั้งสองคนอิซางิรีบวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดในทันทีและสรุปได้ว่าเลโอก็มีความสามารถในการเลียนแบบชั้นสูงอยู่แล้วน่าจะสัมผัสถึงโลกของ Meta Vision แบบเขาได้เช่นกันและด้วยพื้นฐานทางร่างกายของเลโอที่ดีกว่าอิซางิจึงทำให้เลโอถึงบอลได้ก่อนใครในจังหวะนี้นั่นเองบอลลอยมาและคนที่เก็บบอลได้ก็คืองิจิริงิจิริพูดขอบคุณเลโอขอบคุณนะเจ้าลูกคุณหนูแล้วงิจิริก็เปิดโหมดลูกยิง สี่สิบสี่ องศาสุดยอดสมการทำประตูของงิจิริที่เป็นการเลี้ยงตัดเข้าไปยังในมุม สี่สิบสี่ องศาจากประตูแล้วทำการยิงบอลด้วยความเฉียบคมงิจิริเริ่มพุ่งตัวด้วยความรวดเร็วเพื่อที่จะไปยังจุดยิงของตัวเองด้วยความเร็วของงิจิริบวกกับสภาพร่างกายที่ถูกพัฒนาจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมของลีกอังกฤษที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วและความแข็งแรงอิซางิที่วิ่งตามมารับรู้ได้ถึงอันตรายได้ในทันทีความสามารถในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งของงิจิริในตอนนี้เข้าขั้นระดับโลกแล้วถ้าปล่อยไปให้ถึงจุดยิงได้จะต้องเป็นประตูแน่ๆการเลี้ยงของงิจิริเหมือนดั่งเสือดาวสีแดงที่กำลังกางเขี้ยวเพื่อขย้ำเหยื่อเลยงิจิริเลี้ยงฝ่าเข้าไปจนใกล้จะถึงจุดยิงของตัวเองแล้วและคนที่มาขวางงิจิริได้ก็คือยูคิมายะนั่นเองซึ่งตอนนี้แววตาเต็มไปด้วยความดุดันพร้อมที่จะปะทะกับงิจิริแล้วได้เวลาเลาะเขี้ยวเสือแล้วฉันจะเลาะมันให้เกลี้ยงเลยยูคิมายะพูดทักทายงิจิริถึงกับชะงักที่มีคนตามสปีดสูงสุดของเขาทันในจังหวะโต้กลับแบบนี้แต่ก็ไม่ทำให้เขาสูญเสียอีโก้ที่มีไปแม้แต่น้อยเพราะการดวลครั้งนี้ตัดสินกันที่ความเร็วซึ่งตัวเขาเองก็ยังคงได้เปรียบอยู่ งิจิริทำการขยับหลอกเพื่อที่จะได้เข้าไปยังโซนยิง สี่สิบสี่ องศาของตัวเองเพราะยังอยู่นอกระยะยิงอยู่นิดหน่อยยูคิมายะรีบเอาขาเข้าขวางบางทางยิงแต่ก็ไม่ทันแล้วจังหวะของงิจิริเร็วไปกว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีมุมยิงกำลังถูกล็อกเป้าแต่คนที่เข้ามาขวางจังหวะยิงได้ก็คือไกเซอร์ที่วิ่งเข้ามาเบียดแย่งบอลจากทางด้านหลัง นายช้าไป ศูนย์จุดสอง วินะ เจ้าหัวแดง ไกเซอร์พูดทักทาย งิจิริที่รู้ตัวว่าสมการ golden zone ในการทำประตูของตัวเอง ถูกทำลายแล้ว ก็รีบส่งบอลกลับไปที่ด้านหลัง และคนที่มารับบอลก็คือคริสปินที่กำลังวิ่งตีคู่มากับโนอา บอลที่พอเหมาะพอดี จนคริสเองก็ยังอดชมไม่ได้ โนอาเห็นดังนั้นก็รีบเอาตัวเข้าขวางคริสทันที ยังไม่ดีพอหรอกนะ เจ้าลำดับสอง ฉันจะจัดการนายที่นี่ให้ราบคาบไปเลย โนอาพูด ด้วยหน้าตาราบเรียบตามสไตล์นักเตะผู้เต็มไปด้วยหลักการ คริสยิ้มดีใจเพราะมั่นใจว่าโนอาจะต้องเข้ามาขวางเขาทันอยู่แล้ว แหมแหมสมเป็นนายเลยนะ เข้ามาบังทางยิงของฉันไว้แบบนี้น่ะ ไอ้เจ้ามนุษย์จอมหลักการ แต่ว่านะ นายมาช้าไปแล้วน่ะ คริสพูดเสร็จก็ง้างเท้าเตรียมยิงทั้งๆที่ไม่มีมุมเหลือแล้ว จนโนอาเองก็ยังอดแปลกใจไม่ได้ แล้วคริสก็พูดต่อไปว่า ต่อหน้าฉัน นายไม่ต้องมาพร่ำหลักการไร้สาระอะไรทั้งนั้นหรอกเฟ้ย นี่คือการเคลื่อนไหวที่ไร้หลักการที่ฉันเอาไว้ใช้จัดการกับนายโดยเฉพาะ รับไปซะ สุดยอดลูกยิงคาดเดาไม่ได้ ที่แม้แต่ตัวฉันเองก็คาดเดามันไม่ได้เช่นกัน แล้วคริสก็ยิงบอลขึ้นไปด้านบน วิถีบอลลอยโด่ง เหมือนกับลูกชิป ที่ดูแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไร แต่กลับเต็มไปด้วยความเร็ว และความรุนแรง รวมทั้งวิถีบอลก็ส่ายไปส่ายมา จนอากามารุที่เป็นประตู รับรู้ได้ทันที ลูกบอลที่คาดเดาไม่ได้นี้ ไม่มีทางเลยที่เขาจะหยุดมันได้ และลูกยิงที่คริสปินไว้ใช้จัดการโนอาก็คือ ลูกยิง super knuckle ball นั่นเอง ระหว่างที่อากามารุตากำลังจ้องดูลูกบอล แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อากามารุก็เห็นเงาของอิซางิที่กำลังพุ่งวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว โดยที่ตาของอิซางินั้นไม่ได้จ้องมองไปที่ลูกบอลเลยแม้แต่น้อย อิซางิรีบตะโกนให้อากามารุป้องกันที่ด้านล่าง อากามารุไม่มีเวลาคิดแล้วรีบตอบรับคำของอิซางิพุ่งเข้าป้องกันที่มุมด้านล่างในทันที ในขณะที่อิซางิพุ่งเอาตัวเข้าบังที่มุมบน ลูกบอลที่เต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้ ถูกขาของอิซางิกระดอนชนคานแล้วก็เด็นออกมา การป้องกันแบบกำแพงมนุษย์ทำให้สมาชิกบลูล็อคของทีมบัสตาร์ดมิวนิกที่ดูอยู่ถึงกับหัวร้องออกมา ขณะที่ผู้เล่นที่อยู่ในสนามทุกคนต่างก็ตกตะลึง ที่ลูกบอลสุดพิสดารกลับถูกหยุดไว้ได้ โดยเฉพาะคริสที่มีหน้าตาตกใจแบบสุดๆ จนตาแทบจะถลนออกมานอกเบ้าเลย อิซางิรีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เพราะทั้งหมดนี้อิซางิอ่านออกหมดตั้งแต่จังหวะที่คริสได้บอลแล้ว และถึงแม้ว่าบอลจะคาดเดาไม่ได้ แต่อิซางิก็สามารถอ่านออกได้ว่าคริสจะยิงมาทางด้านไหน ก็เพียงแค่เอาตัวเข้าไปบังมุมที่บอลจะเข้าให้ทันก็พอ เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากก็จริง แต่จากการเดิมพันนี้ทำให้อิซางิโยอิจิ เอส striker ของบลูล็อคสามารถกลืนกินการเล่นของนักเตะเบอร์สองของโลก อย่างคริสปินได้ เพลย์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้ผู้ชมที่ชมการแข่งขันอยู่ทางบ้าน ถึงกับนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว และคนที่เก็บบอลได้คือคุโรนะ อิซางิรีบวิ่งออกไป จังหวะ counter attack ที่แสนสำคัญกำลังจะมาแล้ว อิซางิใช้ meta mode วิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมด แล้วก็พบว่าตั้งแต่ที่โนอาและคริสลงมา เกมทั้งหมดเข้าสู่ความโกลาหลแบบสุดๆ แม้แต่ไกเซอร์ที่มี meta vision แบบเขาก็คงอ่านสถานการณ์ได้ไม่หมด แต่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นใจให้กับอิซางิแบบสุดๆ ผู้เล่นทั้งหมดมากองอยู่ที่ฝั่งนี้กันหมด ถ้าอิซางิสามารถประสานกับคุโรนะในการโต้กลับได้ อิซางิจะต้องทำประตูได้แน่ๆ โอกาสทองมาถึงแล้ว แต่อยู่ๆก็มีคนมาแย่งบอลมาจากเท้าอิซางิ ยูคิมายะนั่นเองที่มาแย่งบอลไป อิซางิที่ไม่ทันระวังตัว และก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีเพื่อนร่วมทีมมาแย่งบอลแบบแบบนี้ ก็รีบตะโกนด่าออกมา ยูคิมายะ ไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรของนายวะ แต่ยูคิมายะก็ยังไม่ได้สนใจ พร้อมกับตอบกลับอิซางิไปว่า หุบปากไปซะ อย่าคิดว่าโลกหมุนรอบตัวนายนะเฟ้ย ต่อไปนี้เป็นเกมของฉันแล้ว เวลาของฉันกำลังจะหมดแล้ว ยูคิมายะรีบพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็ว เพลย์การเล่นของยูคิมายะที่ตั้งใจจะเลี้ยงตั้งแต่แดนของตัวเอง ขึ้นไปทำประตูทำให้ผู้เล่นของทีมแมนไชซิตี้ทั้งหมด ตั้งตัวไม่ติด ตัวเลี้ยงผ่านไปอย่างรวดเร็ว เลโอและงิจิริก็ยังหยุดไม่ทัน ระหว่างนั้นยูคิมายะก็นึกถึงคำพูดของเขาตอนที่พูดกับคุณหมอที่ทำการรักษาตาให้กับเขา ซึ่งคำพูดนั้นก็คือ พระเจ้าไม่มีทางให้สิ่งที่เกินกว่าคนเราจะสามารถรับได้ การที่พระเจ้าทำให้ตัวยูคิมายะมีโรคทางสายตา เป็นเพราะว่าพระเจ้าอาจจะคิดมาแล้วก็ได้ ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยูคิมายะสามารถรับมือแล้วก็จะเอาชนะมันได้ในสักวัน ฉันต้องเอาชนะมันให้ได้ และจังหวะนี้แหละที่ฉันจะชนะมัน ยูคิมายะคิดในใจในขณะที่กำลังเลี้ยงลูกพุ่งเข้าไป ยูคิมายะยังคงเลี้ยงบอลฝ่าผู้เล่นของแมนชาซิตี้ไปเรื่อยๆ สี่คน ห้าคน หกคน จนเหลือผู้เล่นที่ขวางอยู่ตรงหน้าเขาสองคน ยูคิมายะไม่สนใจ ยิงลูกไม้ตาย กิลโลชูตออกไป ลูกชูตที่มีวิถีบอลโค้งแบบวงแหวน ซึ่งในเวลานี้ยูคิมายะตระหนักได้ทั้งหมดแล้วว่า ความเจ็บปวด ความเสียใจที่ผ่านมาทั้งหมดของเขา ที่พระเจ้าทำให้เขาต้องเจ็บปวด ทั้งหมดมีเพื่อให้เขายิงลูกบอลลูกนี้ออกไป ไม่ว่าอย่างไรลูกนี้ก็ต้องเป็นประตู ลูกบอลพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้รีบกระโดดพุ่งเข้าปัด แต่วิถีของบอลโค้งออกห่างจากมือของเขาไป กำลังจะเข้าประตูแล้วแน่ๆ แต่อยู่ๆก็มีออร่าบางอย่างปรากฏขึ้นมา เป็นคริสนั่นเองที่กำลังวิ่งมาพร้อมกับออร่าที่แข็งแกร่งดั่งปีศาจ คริสกระโดดเข้าป้องกันลูกยิงที่แลกมาด้วยชีวิตของยูคิมายะไว้ได้อย่างฉิวเฉียด บอลถูกเคลียร์ออกไปพร้อมกับคริสที่หันกลับมามองยูคิมายะ แล้วก็พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เย็นชาเยือกเย็น และน่ากลัวต่างจากบุคลิกปกติที่มักจะมีท่าทางร่าเริง ว่าช่างน่าเวทนาเหลือเกินนะ เมื่อบอลที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดทั้งหมด ทั้งชีวิตของยูคิมายะถูกหยุดไว้ได้ ทำให้ยูคิมายะถึงกับรู้สึกสิ้นหวังขึ้นมาเลยในทันที และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เรียกได้ว่าการแข่งขันกำลังเข้มข้นแบบสุดๆไปเลย คริสสมแล้วนะครับที่เป็นนักเตะระดับโลก ไม่พลาดเสียท่าง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งโดนสกัดลูกยิงของตัวเองไว้ได้ แต่ก็ไม่เสียศูนย์เลยสักนิด แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แถมยังดูแล้วคริสก็ดูมีสมาธิมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ตอนแรกคริสอาจจะคิดว่านี่เป็นการแข่งขันที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาจริงมากก็ได้ เอาจริงแค่กับโนอาคนเดียวก็พอ แต่พอโดนสกัดบอลได้ก็เลยทำให้คิดได้ว่าตัวเองก็ต้องเริ่มเอาจริงมากยิ่งกว่าเดิมเช่นกัน ส่วนไกเซอร์ที่ในตอนนี้ดูเงียบๆผมคิดว่าบางทีไกเซอร์ก็กำลังอ่านจังหวะอยู่เช่นกันเพราะคิดว่าอิซางิน่าจะกันลูกยิงของคริสได้ก็เลยเคลื่อนไหวในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คงต้องมารอดูกันนะครับว่าตอนหน้าจะเป็นอย่างไรการต่อสู้ของคู่นี้จะจบลงอย่างไรแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบสวัสดีครับ